นะคะ ก็ของเขาใหญ่นะคะ ของเฮือนภูคำนะคะ
ค่ะ เปิดประตูสู่เมืองมรดกโลกค่ะ ก็คือเข้ามาฝั่งถิ่นอีสานก็คือเขาใหญ่บ้านเราค่ะ
ใช่
ครับแล้ววันนี้ เราจัดงานกันที่ไหนยังไงครับช่วยบอกคุณผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับ
วันนี้นะคะเราก็จัดงานกันอยู่ที่ The Piano Resort เอ่อ The Piano Resort นะคะที่เขาใหญ่เลยนะคะ บอกว่าบรรยากาศนะคะที่นี่ดีมากๆเลยค่ะ เหมาะกับการที่จะเปิดงานนะคะ แล้วก็ร่วมแสดงความยินดีนะคะ กับประเทศไทยที่ได้เมืองที่ขึ้นเป็นมรดกโลกใช่ไหมคะ ล่าสุดเลยค่ะค่ะ
พี่โจบ้างอ่ะ
พี่โจ
ค่ะได้ค่ะ
ร่วมงานวันนี้
ค่ะก่อนอื่นโจ้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับชาวโคราชทุกท่านด้วยนะคะที่ได้รับรองจากยูเนสโกนะคะประกาศให้เป็นเอ่อเมืองแห่งสามมงกุฎนะคะซึ่งก็รวมถึงเป็นเมืองแห่งมรดกโลกด้วยนะคะขอแสดงความยินดีกับชาวโคราชจริงๆแล้วก็ในค่ำคืนนี้นะคะโจ้ก็ได้มาอยู่กับพี่ๆน้องๆนะคะมิสซิสนางงามทั้งหลายนะคะได้รับเกียรติให้มาร่วมงานที่นี่ก็ The Piano Resort นะคะบรรยากาศร่มรื่นสวยงามมากๆนะคะทุกคนแต่งชุดผ้าไทยสวยงามอลังการมากเลยค่ะ
อ่ะพี่มีนากล่าวอ่าถึงงานวันนี้แล้วก็กล่าวเรียนเชิญให้ติดตามกันนะครับ
ค่ะสำหรับงานในวันนี้นะคะก็จะได้เห็นผู้ชมทุกคนค่ะจะได้มีความภาคภูมิใจร่วมกันนั่นก็คือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่รัฐบาลกำลังผลักดัน รวมทั้งสิ่งนี้มีมานานแล้วนะคะ เพราะว่าชาวต่างชาติที่เขาหลงรักสยามเมืองยิ้มของเราก็คือเรื่องของอาหารเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มแล้วประเทศไทยของเรานะคะ สามารถที่จะเที่ยวได้ทั้งปีค่ะ มีทั้งทะเลภูเขาน้ำตกมีทุกอย่างแล้วผู้คนน่ารัก ผู้คนน่ารัก the best in the world เลยนะคะ บอกได้เลยค่ะว่าคนไทยน่ารักที่สุด แต่สิ่งสำคัญนั่นก็คือว่าเราจะต้องทำอย่างไรให้เขารู้จักเรามากขึ้น ขอให้ส่งข่าวนี้ไปทั่วถึงกันนะคะ
ครับท้ายท้ายสุดแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับผม อ่าฝากการท่องเที่ยวนะครับของจังหวัด โคราชนั่นเองนะครับหรือนครราชสีมานั่นเองนะครับผมขอตัวแทนสักหนึ่งท่านครับ
ค่ะก็อยากจะเชิญชวนนะคะคือจังหวัดโคราชนะคะก็จะมีทั้งภูเขาแล้วก็มีทั้งน้ำตกนะคะแล้วก็เป็นสิ่งที่สวยงามมากนะคะสำหรับประเทศไทยของเรานะคะแล้วก็มีธรรมชาติหลากหลายมีสัตว์ป่าด้วยนะคะยังไงก็อยากจะเชิญชวนให้ชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยนะคะออกมาดูมาชมแล้วก็มาท่องเที่ยวค่ะพร้อมกับอนุรักษ์ สิ่งที่เป็นของคนไทยไว้นะคะขอบ